บาทจักบาท
อืม โอเคอ่ะประกอบโทรหาเจ้าเหรอ
โทรหาแต่มื้อ ตรุษจีนที่แรกพุ่นน่ะ
อ่า
ว่าโทรบอกไอ้จี้ไว้ว่าสิมามาให้บอกตา แล้วเขาเลยโทรบ่ได้มาเขาเลยโทรมาอีก
โอ้เขาเลยโทรมาเอง
โทรมาบอก
โอ้เออ ได้เงินนะคะวันหยังเกาะศาสตร์จีนได้เงินวันศาสตร์จีนเลยเจ้า
เออ
รับแทนยายเดช <laughs> ฮะ โอ้ฮะแบ่งบ่เงินศาสตร์จีนนะ
อ๋อ
<laughs> เอาแล้วโอนมาให้แต่เมื่อคืนนี่แล้ว แล้วบอกว่าเอาไปให้โฟน ไปกดไว้แต่เช้าๆพุ่นน่ะ อืม โอ้อืม รู้จักว่าวันศาสตร์จีนคือวันหยัง
จังแล้ววันไหว้พระจันทร์
<laughs> ลูกสาวก็คิดฮอดปานนั้นตั่ว ฮะ ฮะ รับแต่ทรัพย์มื้อเนี่ย <laughs>